สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้ยังจัดมาฝาก สาม อี พี อี พี หนึ่ง สองคู่ อี พี สอง สองคู่ อี พี สาม สองคู่ กรุณา ติดตามกันให้ครบถ้วนครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันที่ อี พี หนึ่ง สองคู่ครับ แมนยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซ สเปอร์กับลิเวอร์พูล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแมนยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซ ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสามทุ่ม แมนยูไนเต็ดต่ออยู่ที่หนึ่งลูก เห็นราคาที่เปิดมาแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าทำไมแมนยูไนเต็ดถึงต่อถูกแบบนี้ ทั้งที่ได้ลงเล่นในบ้าน และก่อนเจอกันเกมนี้ก็เพิ่งจะซัดกันมาในเกม บอลถ้วยคาราบาวครับ ซึ่งก็เป็นแมนยูชุดผสม กดยับไปถึงสามประตูต่อศูนย์ คริสตัลพาเลซสู้ไม่ได้ กรณีเช่นนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ลงเล่นในบ้านอีกครั้ง ราคาควรจะไปไกลกว่านี้ ควรจะไปสักลูกควบไหม ลูกครึ่งไหม แต่ราคาต่อเนี่ยไม่ได้แพงจากเกมล่าสุดเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจจริงๆ ทำไมราคายังอยู่แบบนี้ ถ้าใครต่อแมนยูนี่เหมือน ลุ้นแค่เชียร์ฟรีเลยนะ เพราะแมนยูน่าจะเอาชนะคริสตัลพาเลซได้อะ ถ้ารูปเกมยังทำได้ดีเหมือนเกมล่าสุดที่ใช้ชุดผสมลงเล่น แต่อย่างไรก็ตาม พอไปเปิดดูในส่วนของเจ้าทั้งห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย กลับไม่เชื่อใจแมนยูไนเต็ดปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเจ้าบ้าน ทั้งที่แมนยูเพิ่งจะเอาชนะมาได้แบบขาดร้อยอ่ะ แปลกมากแต่กลับมาขยับลดลงในช่องเสมอ สี่ราย และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องคริสตัลพาเลซ มาเชื่อใจช่องคริสตัลพาเลซ มาเชื่อใจช่องเสมอ แต่ไม่เชื่อแมนยู กลายเป็นงั้นไป แฮนดิแคปหนึ่งลูก ของแมนยู เจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และทั้งห้ารายไปปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องคริสตัลพาเลซ ทูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกอยู่กับคริสตัลพาเลซบอลรองนะ ยิงอยู่นะว่าสถานการณ์ในลีกเนี่ย สองทีมเนี้ยคืออันดับที่เก้ากับอันดับที่สิบ มีแต้มกันแต้มห่างกันแค่คะแนนเดียว แต่ที่เจอกันล่าสุดเนี่ยโหกับ พูกับแฮนดิแคปที่เจ้าเปิดมาวันนี้ ย้อนแย้งกันจริงๆ แต่เอาละบอลโอเค ก็มีฐานะ เป็นตัวสื่อสาร เจ้าจัดมาเราก็จัดไปครับ สวนรองคริสตัลพาเลซ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้รองคริสตัลพาเลซ คู่ที่เอ่อคู่ที่สอง เช็คข้อมูลสองพูลแฮนดิแคปสเปอร์กับลิเวอร์พูล แข่งขันกันดึกสุดห้าทุ่มครึ่ง ลิเวอร์พูลบุกไปต่อปอปา ศึกทีมกลุ่มนำหัวตาราง อันดับที่สี่เจออันดับที่สอง คะแนนก็ไล่เรียงกันไม่ห่างมากมายนัก กลุ่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าลุ้นสนุก ยังสามารถลุ้นแชมป์ลีกกันได้ทุกทีม ยังสามารถลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ทุกทีม และที่สำคัญสองทีมนี้ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ยังไม่แพ้ใครเลย ตอนนี้มีอยู่สี่ทีมที่ไม่แพ้ใครเลย ก็คือมีสเปอร์ มีลิเวอร์พูล มีอาร์เซนอล แล้วก็แมนซิตี้ นะ เรียกว่าสองทีมนี้ก็เป็น หนึ่งในสี่ทีมทั้งคู่แหละ อย่างไรก็ตามครับเกมคู่นี้สองพูลโดยแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจสเปอร์ ไม่เชื่อใจเจ้าบ้าน หรือว่าง่ายๆครับไม่คิดว่าสเปอร์จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้ แต่โอกาสเสมอปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง ช่องลิเวอร์พูลปรับลดลงทั้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าอ่านรวมกันนะ มันก็จะประมาณว่า ถ้าลิเวอร์พูลไม่ชนะในเกมนี้ ก็น่าจะจบด้วยการเสมอกันไป ตัวพูลนะเจ้าบอกบอกแบบนี้นะ ลิเวอร์พูลไม่ชนะก็เสมอ แต่ทีนี้พอมาดูแฮนดิแคปปอปาของลิเวอร์พูล เจ้าจำเป็นต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่ทางบอลต่อหรืออยู่ทางบอลรอง เพราะกักแบบพูลไม่ได้ละ เพราะมีราคาเข้ามาต้องเลือกข้างชัดเจนปรากฏว่าเจ้าเลือกที่จะอยู่ กับลิเวอร์พูลเชื่อใจลิเวอร์พูล แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ ในการมองเหลี่ยมลิเวอร์พูลชนะกันเสมอเนี่ยเป็นเหลี่ยมลิเวอร์พูลชนะที่ดูดีกว่า เพราะเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะนี้ช่องบอลรองเจ้าบ้าน ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้ ให้อยู่กับลิเวอร์พูลครับ ยอมเสี่ยงเสียหูเพื่อแลกกินหัว จัดลิเวอร์พูลไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ถ้าบุกเอาชนะไม่ได้ ก็จะแค่เสมอเสียครึ่ง เพราะฉะนั้นใน อี พี หนึ่ง สองคู่ ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ สวนรองคริสตัลพาเลซที่บุกไปเยือนแมนยูไนเต็ด และวางใส่ต่อลิเวอร์พูลที่บุกไปเยือนสเปอร์ครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง และ อี พี สาม รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆ